ครับพี่น้องสวัสดีครับผมสสบิ๊กชัชวาลแพทยาไทยครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตเจ็ดพรรคไทยสร้างไทย นะครับเขตอำเภอเกษตรวิสัยอำเภอปทุมรัฐแล้วก็อำเภอเมืองสวง พี่น้องครับมื้อนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับมื้อวานวันที่สามสิบเอ็ด ตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะ ผมเองก็ได้มีโอกาสร่วมคณะของท่านอธิบดีกรมการค้าภายในท่านวิทยากรนะครับเพิ่นเดินทางมาพร้อมกับ
แปลงนี่แม่นบ่นี่
ท่านรองอธิบดี
กรเนี่ยเขาก็จะซื้อนำตลาดได้แล้วยิ่งสหกรณ์ตรงนี้
ทั้งสองท่านแล้วก็คณะทำงานของกระทรวงพาณิชย์
มันมีกระบวนการ
นะครับเพื่อลงมา
ทั้ง
ติดตามรับฟังปัญหานะครับจากที่กรรมาธิการเกษตรและสหกรณ์ได้ลงพื้นที่ก่อนหน้านั้น แล้วผมเองก็ได้ตั้งกระทู้ในสภาผู้แทนราษฎรถึง
ท่านประธานครับ อีกไม่กี่วันข้างหน้าจะถึงฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวเปลือกนาปี
มาตรการ ต่างๆที่รัฐบาล
ผมอยู่ในพื้นที่ครับ
บ่ทันได้มีความชัดเจนในการซอยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา
ไปไหนมาไหนพี่น้องก็ถามครับ
นะครับมื้อวานเนี่ยเพิ่นลงมาผมก็มีโอกาสพา ท่านอธิบดีเกี่ยวเขาเลยแล้ว เกี่ยวเขาดอครับตอนนี้เขาดอกำลังออกกขสิบห้าเกี่ยวเขาแล้วก็ให้อธิบดีขึ้นรถไปขายเขาเลย สิได้รู้ครับว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนาตัวนี้เนี่ยวิถีชีวิตเกษตรกรชาวนาเปลี่ยนไปแบบใด มีกระบวนการในการเฮ็ดนาแบบใดแล้วพ่อไปขายผลผลิตได้ผลผลิตจังใดถือหักอีหยังเนี่ย นะครับกว่าสิได้มาราคาที่ตั้งไว้ สิบเจ็ดบาทสิบสามบาทสิบเอ็ดบาทเวลาขายแล้วได้เท่าใดก็ถือว่าได้เป็นการสะท้อนวิถีชีวิตของพี่น้องชาวนาให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเพิ่นได้เห็นถึงความสำคัญนะครับก็ต้องขอบคุณท่านอธิบดีแล้วก็คณะทำงานที่ลงพื้นที่มาในขณะเดียวกันครับก็ได้มีการหารือกันนะครับ ทั้งตัวแทนของเกษตรกรตัวแทนของสหกรณ์ที่ซอยเหลือพี่น้องชาวนาตัวแทนสถาบันการเงินคือธกส แล้วกระทั่งกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับได้หารือกันว่ามาตรการต่างๆแล้วก็ปัญหาต่างๆสิแก้ไขจังใด นะครับเพื่อที่สิให้ท่านอธิบดีเนี่ยซึ่งเพิ่นเองเนี่ย เป็นเลขาคณะ นโยบายกำกับนโยบายข้าวแห่งชาติหรือนบขโดยตำแหน่งอยู่แล้ว ครับนี่จึงถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีครับที่หน่วยงานที่รับผิดชอบลงพื้นที่รับฟังปัญหาแล้วก็สิมาหาทางออกร่วมกันนะครับซึ่งมาตรการหลักๆนะครับที่มีการเว้ากันนั่นก็คือมาตรการในเรื่องของการพยุงราคาข้าวแล้วก็รักษาเสถียรภาพข้าว ตอนนี้ครับราคาข้าวเปิดมาบ่ทันได้ฮอดข้าวหอมมะลิร้อยห้าซึ่งเป็นข้าวม้วนหลายที่สุดเนี่ยหลายสิบล้านตันเนี่ย ในขณะที่ราคาข้าวที่เปิดรับซื้อมาอาทิตย์ก่อนเนี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละสิบสามบาท แต่ตอนนี้ครับราคาเริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับสิบสามบาทนี่คือซื้อข้าวดอกกขสิบห้าลดลงมาจากสิบสาม สิบสองดูนี่สิบเอ็ดบาท นะครับเริ่มลดมาเรื่อยคันรัฐบาลยังบ่มีมาตรการที่สิมาพยุงราคาข้าวอย่างเช่นมาตรการจำนำยุ้งฉาง มาตรการสินเชื่อรวบรวม มาตรการสินเชื่อแปรรูปนะครับมาตรการต่างๆเหล่านี้เนี่ยคันบ่มีมา ผมมั่นใจว่าราคาข้าวต้องดำดิ่งกว่านี้นะครับเพราะนั้นนี่จึงเป็นแนวทางที่สิแก้ปัญหานี้ได้ในขณะเดียวกันอีกมาตรการหนึ่งที่สำคัญที่พี่น้องท่วงถามถึงนั่นก็คือมาตรการค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทมองนี้นะครับก็ได้สะท้อน ให้ทั้งท่านอธิบดีแล้วก็คณะทำงานของกระทรวงพาณิชย์รับทราบว่าเป็นหยัง ชาวนาจึง เรียกร้องมาตรการนี้ สาเหตุผมเคยบอกมาตลอดครับก็ย้อนว่าเฮาเฮ็ดนาแล้วมันขาดทุน ขายข้าวบ่เป็นราคา ต้นทุนการเฮ็ดนาสูงผลผลิตต่อไร่ตกต่ำเหลียวเบิ่งที่ละครับนี่ ข้างหลังผมนี่ หน้าไรนี่คิดว่าสิได้ข้าวฮอดสามร้อยกิโลกรัมบ่เป็นไปบ่ได้ครับ <laughs> ข้าวจังสิ เพราะฉะนั้นตราบใดที่ปัจจัยการผลิตต้นทุนการผลิตแล้วก็ราคายังบ่ทันได้สมดุลกับ ผลผลิตที่ขายได้ มาตรการพวกนี้จึงจำเป็น แล้วก็มาตรการไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่าเก็บเกี่ยวนี่เป็นมาตรการที่พี่น้องชาวนาเรียกร้องมาโดยตลอดท่านอธิบดีก็ได้รับฟังถึงแนวทางแล้วก็ได้ชี้แจงต่อพี่น้องเกษตรกรว่า วันที่แปดพฤศจิกายนที่สิฮอดนี่แหละสิมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติหรือว่าบอร์ดนบข ซึ่งสิมีท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังรัฐมนตรีเกษตรรัฐมนตรีพาณิชย์แล้วก็หลายภาคส่วนเข้าไปประชุมเราก็ คลอดมาตรการออกมาก็หวังว่ามาตรการต่างๆสิออกมาให้เร็วทันช่วงเวลาครับ นะครับเพราะว่าข้าวใหญ่หอมมะลิร้อยห้าสิออกมาในอีกบ่กี่มื้อข้างหน้า แล้วก็สิซอยเฮ็ดให้พี่น้องเกษตรกรนี่บ่เสียโอกาสครับการนี่ก็เป็นความชัดเจนล่าสุด นะครับที่ผมเองนะครับได้ติดตามในฐานะของเจ้าของเป็นผู้แทนลูกชาวนาผู้แทนในเขตพื้นที่ทงกุลาห้องไห้นำเรียนพี่น้องไว้เป็นการเบื้องต้นก่อนมีหยังคืบหน้าครับสินำเรียนพี่น้องอยู่เรื่อยๆครับ